สวัสดีครับ วันนี้มา ดูวิธีผ่าหัวบอลกันนะครับ วันนี้จะผ่าเป็นไก่ราชาวดีนะครับ นี่ครับ วันนี้รากเยอะมาก พอดีมี หน่อต้นหน่อขึ้นมาต้นหนึ่ง ก็เลย เอามาผ่าซะเลยดีกว่า กะว่าจะแยกตอนแรก ตอนนี้ไม่แยกแล้วครับ ผ่าเลย นี่ก็ แต่งรากครับ ตัดไปเลยครับ ตัดอย่างนี้ไปเลย อย่างนี้ไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวเขาตายครับ เดี๋ยว พอตอนเราผ่าเสร็จสักพัก ลงกระถางไว้ เดี๋ยว น้องก็ลอกงอกรากขึ้นมาอีกทีครับ นี่ก็เล็มไปเลยครับ นี่ครับ ส่วนที่มีเป็นต้นขึ้นมา1ใบแล้ว ตรงนี้จะมี หัวขึ้นมาเล็กๆ เราก็แทะครับ นี่ครับ ได้มา1ต้นครับ